ฝนตกต้องระวังโรคปอดอักเสบ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมฮู้บ่ว่า ฝนตกต้องระวังโรคปอดอักเสบ อาการที่ควรระวังเช่น ไอ มีเสมหะ ไข้สูง หนาวสั่น เมื่อยหอบ เจ็บหน้าอก การป้องกันก็ง่ายๆ ครับ ได้แก่การสวมหน้ากากอนามัยเมื่อมีอาการ ฉีดวัคซีน ดูแลสุขอนามัย หลีกเลี่ยงใกล้ชิดกับผู้ป่วย อยู่พักอยู่บ้านเมื่อป่วย แล้วก็ล้างมือดูๆ ครับ หากมีอาการผิดสังเกต ควรฟ้าวไปพบแพทย์พบหมอ เพื่อการวินิจฉัยและการรักษาที่ถูกต้อง สงสัยสอบถามสายด่วนกรมควบคุมโรค โทรศัพท์ 1422 ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์